ฮะ สวัสดีครับ อาลีครับสลามอะลัยกุมครับ วันนี้มาอยู่กับ Toyota Revo ครับเอ่อ Z Edition นะครับ ตัวนี้เรามี สองพันสิบเก้า กับ สองพันยี่สิบ นะครับ แคปกับ สี่ ประตูครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับ สวัสดีครับ มาดูใกล้ๆนะครับ ใครสนใจก็โทรมาได้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ปี สิบเก้า ครับ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ตัวนี้รถสวยนะครับ เดิมๆ เดี๋ยวมาดูกันรอบๆนะครับ ตัวนี้เป็นแคปนะครับ เปิดได้นะครับ รถสวยพร้อมใช้ครับ แม็กพร้อมอะไรพร้อมครับ ตัวนี้ตัว E นะครับ Z Edition ครับ ตัวนี้ตัว E Revo ตัว E นะครับ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ ตัวนี้เราทำโปรนะครับ ตัวนี้เครดิตดีๆ จัดได้เต็มนะครับ วันนี้เอ่อเดือนนี้เป็นเดือนวันแม่นะครับ เราให้พิเศษครับ ตัวนี้ สี่ ประตูนะครับ Z Edition ตัว E เหมือนกันนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับเอาไปครับคันนี้ รถสวยพร้อมใช้นะครับ สี่ ประตู รถเดิมๆนะครับ ปี สองพันยี่สิบ ครับ เดี๋ยวมาลองมาดูรอบๆแล้วดูภายในกันนะครับ ตัวนี้ ดูฟังก์ชันครับตัวนี้ ลูกเล่นอยู่ในตัวรถเลยนะครับ ดูตามกล้องเลยครับ ลูกเล่น รถเดิมๆพร้อมใช้นะครับ ตัวนี้
แท้นะคะประวัติศูนย์
ครับผมตัวนี้รถสวยนะครับเดิมๆหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องครับ พอเราทริปกันเราทำคลิปกันตรงไวๆนะครับ แต่รถสวยพร้อมใช้ครับ เช็คศูนย์ทุกระยะนะครับสองคันนี้ เดือนนี้เดือนวันแม่ครับ ผมให้สองคันนี้เจ็ดแสนห้าไปเลยครับ คันนี้สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท คันนี้สามแสนสามหมื่นห้าพันบาท สองคันที่จะได้ราคาไหนแล้วมาคุยกันนะครับ ที่เต็นท์ครับ รถบ้านเฮงๆสองนะครับ ติดเอ่อติดถนนกระบะพฤกษ์นะครับ ลูกค้าคนใดสนใจก็ add เบอร์นี้ด้วยครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สอง สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ อีกเบอร์นะครับ ถ้ามีรถ turn รถเอามาขาย ส่งสำเนาทะเบียนรถ แล้วก็ add ไลน์ไว้ ศูนย์ แปด หก หก แปด แปด เจ็ด สาม เจ็ด แล้วก็ส่งรูปมานะครับ เราจะมีพนักงานบริการไปตีรถถึงบ้านนะครับ ฝากลูกค้าด้วยนะครับสวัสดีครับ